กันยายน รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก เปิดเผยเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างแมลง ที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ในเปิดโลกของแมลง ไขปริศนา สัตว์ประหลาดลึกลับในตำนานที่ถูกขนานนามว่านักดูดเลือด แท้จริงแล้วมันคือตัวอะไร รวมหาคำตอบไปพร้อมกันใน จริงหรือไม่ตอน ชูปราคาบา ติดตามการเดินทางสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก นักปีนเขาจากทั่วโลกต่างรอคอยเวลาที่เหมาะสม เพื่อขึ้นไปพิชิตยอดเขาและสร้างตำนานบทใหม่ให้กับตนเอง ในสารคดี การเดินทางสู่เอเวอเรสต์ รวมค้นหาความจริงเกี่ยวกับโจนออฟอาร์ค อัศวินหญิงผู้กล้าหาญและการตามหาที่ตั้งของนครเยรูซาเล็มใหม่ ตามคำทำนายเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซู ในแฟ้มลับจากโบราณตอนโจนออฟอาร์ค ติดตามภารกิจพลิกโฉมทุ่งหญ้าแพรีให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และการนำสัตว์ป่ากลับคืนสู่ธรรมชาติอันงดงาม เพื่อให้เกิดวงจรของระบบนิเวศในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่แห่งอเมริกาเหนือ ในสารคดี แพรี อิสรภาพแห่งผืนป่า เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนกันยายนทางช่องสำรวจโลก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร 02 026 3399